สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ช่อง Toon Anime Channel ช่องสาระดีๆของคนชาวการ์ตูน เราต้องขออภัยที่ห่างหายไปนาน แต่เราก็ยังพยายามค้นหาเนื้อหาการ์ตูนเพื่อให้ท่านได้รับชมรับฟังกันนะครับ คลิปนี้เราจะขอนำเสนอความเป็นมาของการ์ตูนเรื่องสามเหมียวยอดนินจากันนะครับ สามเหมียวยอดนินจา คือขบวนการนินจาจิ๋วหรือญี่ปุ่นเรียกว่า Kyatto Ninden Teyandee เป็นการ์ตูนญี่ปุ่นออกอากาศครั้งแรกทางสถานีโทรทัศน์โตเกียวเมื่อวันที่ 2 มกราคม 2533 และได้นำมาฉายในเมืองไทยประมาณปีพุทธศักราช 2534 ถึงพุทธศักราช 2535 โดยทางสถานีกองทัพบกช่อง 7 เป็นการ์ตูนยามเช้าประมาณ 7 โมงถึง 7 โมงครึ่ง และย้ายมาอยู่ตอนเย็นประมาณ 5 โมงเย็นถึง 5 โมงครึ่งในปีถัดมานะครับ ทางช่อง 7 จะออกอากาศทุกวันจันทร์อังคารพุธ โดยนายอุเอซูดะ กินเซเป็นผู้สร้างและวางรูปแบบตัวการ์ตูน การ์ตูนเรื่องนี้เป็นการ์ตูนแนวเคโมะหรือเคโมโนะคือการ์ตูนที่ประดิษฐ์ให้เป็นครึ่งสัตว์แต่สามารถยืนสองขาและพูดได้แบบมนุษย์ ทั้งยังเป็นแบบ HD อีกด้วย ลักษณะการ์ตูนเป็นการนำเสนอวัฒนธรรมญี่ปุ่นอย่างสุดขีด ซึ่งสังเกตได้จากฉากในเรื่อง และลักษณะการแต่งกายของตัวการ์ตูน รวมถึงการดัดแปลงชุดเกราะร่างสุดยอดของสามเหมียวยอดนินจาที่คล้ายเกราะญี่ปุ่น ซึ่งเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัว การ์ตูนเรื่องนี้เป็นลิขสิทธิ์ของทัตสึโนะโปรดักชั่น 1990 นะครับ เนื้อเรื่องเป็นการ์ตูนแสดงให้เห็นถึงอดีตคล้ายเมืองญี่ปุ่นโบราณ ยุคเอโดะ ในเรื่องก็มีเมืองเอกชื่อเอโดะเช่นกัน มีชื่อเรียกว่าเอโดโรโพลิส ประชากรในเมืองมีหน้าตาเป็นสารพัดสัตว์ ซึ่งจักรพรรดิเยะเป็นผู้ครองนคร และมีความสุขเรื่อยมา ต่อมาเกิดเหตุการณ์ในบ้านเมือง จักรพรรดิมีความจำเสื่อมถอย ทั้งยังมีตัวร้ายออกมาอาละวาดหนัก ขุนนางทั้งหลายจึงเข้ามาปรึกษากันเพื่อหาทางแก้ไข ซึ่งในเรื่องตัวก่อการร้ายนี้ก็คือขุนนางใหญ่ชื่อไดเมียวหมาจิ้งจอกนั่นเอง ต่อมาได้รับสมัครนินจาซึ่งสามารถคลี่คลายปัญหานี้ได้ และก็ได้ทำการสมัครและประลองฝีมือกัน ปรากฏผู้ที่แน่ที่สุดก็คือนินจาแมว 3 ตัว นั่นก็คือทีมสามเหมียวยอดนินจา หรือทีมนินจาลับเนียกี้นะครับเป็นอย่างไรบ้างครับความเป็นมาของการ์ตูนเรื่องสามเหมียวยอดนินจา หากมีข้อสงสัยประการใด สามารถคอมเมนต์ได้ในใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ และคลิปนี้หากมีข้อผิดพลาดประการใด ทางเราต้องขออภัยมาณโอกาสนี้ด้วย และขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟัง จนถึงวินาทีนี้ Toon Anime Channel นอกจากพยายามสร้างสรรค์ความบันเทิงให้ทุกท่านแล้ว เรายังมีความตั้งใจหนึ่งในทุกๆคลิปคือ ความน่าสนใจในเนื้อหาของการ์ตูนเรื่องนั้น ที่ตั้งใจรวบรวมข้อมูลมาฝากทุกท่านให้ได้อรรถรสมากขึ้น ถ้าไม่อยากพลาดตอนใหม่ๆ ถ้าชอบกดไลค์ ถ้าใช่กดแชร์ และกดติดตามกดกระดิ่งไว้คอยแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆก่อนใคร เป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ และสุดท้ายท้ายสุดทางเราต้องกล่าวคำว่าขอบคุณ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ